โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ในด่านอย่างก็ไม่รู้นะครับ พอดีอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ผมจะมาทำ challenge ก็คือภายใน 10 นาที ผมจะผ่านไปถึง 50 ขั้นได้หรือไม่ ก่อนที่จะไปถึง 50 ขั้นขอคนละ1ไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยครับ มาเข้าสู่ขั้นที่2อ้าวขั้นที่3แล้วเหรอตะกี้นึกว่าขั้นที่2ไป ด่านโคตรง่ายอะครับ บอกเลยว่าภายใน10 นาทีถึง50ขั้นได้แน่นอน ขั้นที่4แล้วดูดิแป๊บเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหกระโดดไม่กะระยะการกระโดดเลยนอกกูเนี่ย กะระยะสักหน่อยก็ยังดีไป โดดรัวๆครับจังหวะนี้ เข้าสู่ checkpoint ขั้นที่5แล้วโอเค เฮ้ยเกือบตกเมื่อกี้เกือบตกนะริมจัดเลยครับ อันนี้ไปได้ทั้งสองฝั่งป่ะทุกคนเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ๋อ ไปไม่ได้นี่หว่างั้นไปสีฟ้าสีฟ้าแล้วสีชมพู สีชมพูป่ะเอ้า โอ้ย น่าจะเป็นสีชมพูจริงด้วยทุกคนตอนแรกก็นึกว่าสีขาวไม่เห็นสีขาวเป็นอะไร สีชมพูสีชมพู แล้วก็ สีส้มหรือสีขาววะเข้าสีขาวดูก่อนแพ้แน่นอนนั่นไง มันสลับกันนี่เอง ผมว่าแล้วมันต้องเหมือนด่านที่ผมเคยเล่นแต่ไม่ใช่ด่านนี้นะครับอีกด่านหนึ่งอะที่มันง่ายกว่านี้ ไป checkpoint ที่7แล้วนะครับผ่านไปแค่1 นาทีนิดๆ8 checkpoint แล้วคิดเอาคนดูทุกคนครับ9 checkpoint โอ้โหคือแป๊บเดียวได้9 checkpoint แล้วจะ2 นาทีได้9 checkpoint ถือว่าทำเวลาได้ไม่เร็วนะเนี่ย ไป เรื่อยๆครับจังหวะนี้ เราต้องกะระยะการกระโดดให้ถูกเพื่อไม่ให้ตกนะครับ10 นาทีเองเราต้องทำให้ได้เว้ย ไป อันนี้ได้ โอ้โห นึกว่ามันให้เดินไปจุดไหนก็ได้โหย อุตส่าห์เดินแบบเท่ๆแล้วเชียว ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้เสมอเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งยังวะโอ้โห เพิ่งเข้า checkpoint ที่15จาก50มันต้อง25ใช่ป่ะครึ่งหนึ่งของ50อ่ะ เฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากจริงทุกคนมันมีไอ้ที่กั้นไว้ เราต้องทำดีๆอย่ารีบร้อนถ้ารีบร้อนเราตกแน่นั่นไง ตก2 รอบแล้วนะทุกคน เวลาไปจะ3 นาทีแล้วว่า อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนกระโดดไปเรื่อยๆ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ยืนนิ่งทำไมล่ะจ๊ะ กระโดดไม่เป็นหรอครับถามหน่อยสิผมกระโดดข้ามได้ไหมวะโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไร เอาใหม่ เราจะกระโดดสีเหลืองปุ๊บเราก็กระโดดข้ามไปซ้ายมือโอเคเข้า checkpoint ที่18 อันนี้สีแดงห้ามโดนใช่ไหม โอ้โหโคตรง่าย มุกพวกนี้พี่เล่นมาก่อนแล้วน้อง สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง เข้า checkpoint ที่20โอ้โคตรง่าย ง่ายเกินนะครับ ไม่เจอด่านอะไรที่มันง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ย ไป เราเริ่มจะถึงครึ่ง checkpoint แล้วเฮ้ย ผู้หญิงมันตามมาได้ไงวะทุกคนอยู่ดีมันก็ warp มานี่เฉยเลยอะทำไมเร็วอะไรขนาดนั้นวันนี้ โกงจัดเลยครับ คุณผู้หญิงเมื่อกี้ เราต้องผ่านให้ได้เอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดด <laughs> กูว่ากระโดดเดินหน้ามันกระโดดถอยหลังเลยอะทุกคนกระโดดถอยหลังเฉยไม่เอาเด้อเราต้องข้ามไปให้ได้ โอ้ย เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้มันก็แซงกู ขอร้องแบบเพื่อน อย่าเพิ่งแซงเราเถอะ ผมขอร้องแหละครับ โอเค พาเกือบ5 นาทีได้ ครึ่งหนึ่งก็ยังดี ครึ่งหนึ่ง ก็คือ5แล้วครึ่งหนึ่งก็25 checkpoint โอเคได้พอดีเลย10 นาที ไปโอ้ย ผมจะเดินริมๆยังไงดีวะทุกคน ตรงนี้ก็อันสอง โอ้ยากว่ะตรงนี้ผมร่วงบ่อยแล้วทุกคนร่วงบ่อยจัด โอ้ย เมื่อกี้มัวแต่โดนไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไร ตรงนี้ทำไงดีวะ เฮ้ยขอเดินไปริมๆหน่อย ริมๆได้ไหมวะทุกคน เดินริมๆไม่ได้ว่าทำไงดีวะตรงเนี้ยตกหลายรอบแล้วเนี่ย ผมควรทำไงดีวะ กระโดดดีกว่านะ <laughs> กระโดดน่าจะง่ายกว่าเออ ตั้งนานไม่กระโดด เพิ่งจะนึกได้ครับ ทุกคนโทษที ไป26 checkpoint ยังไม่ถึง5 นาที27แล้ว โอเค ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าน่าจะได้ว่ะภารกิจเราน่าจะสำเร็จว่ะทุกคน ภายใน10 นาที50 checkpoint อ่ะ ได้อยู่มั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไปเรื่อยครับจังหวะนี้ เอาหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันทำให้เราตาลายเฉยๆ แต่ก็ผมไม่หลงกลพวกคุณหรอก <laughs> ไอ้ตรงนั้นยากๆไม่แพ้มาแพ้ตรงง่ายๆ โหจบแล้วอะครับ ทำไงดีวะเนี่ย ไปครับเข้าสู่สีแดง เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นคนนั้น รอผมด้วยครับผู้ชายคนนั้นน่ะ โอเค กระโดดรอผมด้วยเชียดูวิธีการกระโดดมันง่ายอะไรขนาดนี้วะเนี่ยทำโปร่งใสให้ดูกลัวแค่นั้นแต่ผมก็ไม่ตกหรอกครับผมพูดเลย ไปยาวๆครับ checkpoint ที่33แล้วอ่ะ ง่ายเกินไปมุ้ย ง่ายจัดๆจังหวะนี้ แทบไม่ต้องทำอะไรก็แบบชนะแล้วครับ อุ้ยเกือบตกเมื่อกี้เกือบตกนะ แต่ดีหันทัน ไม่งั้นแพ้แน่นอน <laughs> ได้เริ่ม checkpoint ใหม่แน่นอน checkpoint ที่36แล้ว6 นาทีแล้ว เหลือแค่4 นาทีเราต้องไปให้ได้เว้ยเพื่อน คุณผู้หญิงคนนั้นตามมาเรื่อยๆแล้วอ่ะเย็ดขี้ให้ผู้หญิงคนนั้นมาถึงแล้วก่อน ถึงแล้วเหรอ แล้วตามมาให้ได้แล้วกันนะจ๊ะคุณผู้หญิงจ๋า ตามผมมาได้เฮ้ยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดตรงสี่เหลี่ยมอ่ะโอ้โห ตรงนี้ผมต้องผ่านให้ได้ว่ะทุกคน คุณผู้หญิงจ๋าคุณรู้จักผมน้อยเกินไปแล้วคุณจะมาจี้ตูดผมแบบนี้มันก็ไม่ใช่ป่ะร่วง ผมว่าคุณร่วงนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหายไปเฉยเลย ตกแล้วเหรอ แป๊บเดียวตกแล้วเหรอครับกูก็ตกเหมือนเขาแหละ <laughs> โอ้กำลังจะเยาะเย้ยเขาเลยแต่ผมตกเฉยเลยอ่ะโอ้ยกระโดดกะระยะไม่ค่อยเป็นว่ะเอาจริงๆมาทุกคนผมกะระยะไม่ค่อยถูกว่ะ ผมกะระยะแบบ กะระยะ ถ้าแบบเอาเฉลี่ยได้อยู่แต่แบบตรงเป๊ะไม่ได้เข้าใจผมใช่ป่ะทุกคน โอ้ยด่านนี้ ผมไม่เคยผ่านเลยอ่ะ ผมจำได้ว่าผมเล่นอีกด่านหนึ่งมันก็มีด่านตรงนี้อยู่อ่ะผมทำไม่ได้ว่ะทุกคนนั่นไงกูตกอีกแล้วตรงเนี้ย ทุกคนครับผมว่าผมเสียเวลาตรงนี้ไปนานแน่นอนเลยดูทรงแล้วตรงนี้ใช่ไหมถือไม่ได้เฮ้ยขึ้นมาสูงอยู่ขึ้นมาสูงอยู่เฮ้ยได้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 โอ้โหตกลงมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเสียเวลากับตรงนี้แน่นอนแล้วดูทรงกันทุกคนภารกิจผมจะไม่สำเร็จเพราะตรงนี้แหละดูทรงแล้วต้องทำไม่ได้ดีวะเพื่อนจ๋า นำมาจะเพียงท่องคาถาเลยแล้วกันโอ้โหจบแล้วจ้าเฮ้ยคุณผู้หญิงโคตรเท่ทำได้ไงเราจ๋าแล้วกูตกอีกแล้วโดนผู้หญิงแซงแล้วว่ะทุกคนกูตกลงมาล่างสุดแล้วผมตกลงมาล่างสุดแล้วครับ ทำไงดีวะเนี่ย ไปกระโดดโอเค อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนเราต้องไปเรื่อยๆจ้าโอ้กดกระโดดไม่กระโดดให้เฉยเลยทำไมไม่กระโดดให้ผมอะครับ อยู่ดีก็ไม่กระโดดให้ผมเฉยเลยอะผมน้อยใจจริงๆนะเนี่ยไม่กระโดดให้ผมเฉยอะกระโดดสิโอเคได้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 อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ขั้นสุดท้ายอย่าบอกนะว่าร่วงโอเค checkpoint ที่40แล้วเว้ยเหลือ2 นาทีเราต้องไปให้รอดเราต้องไปให้รอด เฮ้ยอีก10 checkpoint 10 checkpoint วันนี้ง่ายเดินไปสีชมพู เดินก็ผิดแล้วผมเนี่ยทุกคนเอ้ยไป เข้าสู่ checkpoint ที่42โอ้ย ตรงนี้เราต้องกระโดดข้างๆใช่ไหมโอเคโอเค ไปเรื่อยอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนเราต้องทำให้ได้เว้ยโอเค ได้แล้วเอ้า โดนสีแดงอีกแล้ว ปึ๊บเอ้าเพื่อนผลักผมไปโดนอ่ะทุกคนโอเคได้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  ได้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 ขอไปก่อนนะไอ้หัวเหลืองโอ้ อะไรมันจะยากขนาดนี้วะเนี่ยตรงเนี้ย นั่นไง เสียเวลาไก่ตรงนั้นไม่พอมาเสียเวลาไก่ตรงนี้อีกโอ้ยเหลือ7 checkpoint เนี่ย โอ้โหทุกคน เหลือไม่ถึง1นาทีเนี่ย ผมจะทันไหมวะทุกคนครับ อีก7 checkpoint อ่ะ ไปไป 44แล้ว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ้า ติ่งขาโดนมันก็แพ้นะ เฮ้ย หัวโล้น ทุกคนหัวผมโล้น หัวโล้นเฉยเลยอะ ทำไมต้องมาทำอะไร กลับมาปกติแล้วเมื่อกี้หัวโล้นเฉยเลยอะ GM แกล้งผมอะครับ ทำไมต้องแกล้งผมด้วยเนี่ย กระโดด อุ้ย กดกระโดดแล้วมันกดไม่ติดอะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่ อย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อน กระโดด ปุ๊บ เย้ <laughs> เข้าสู่ที่45 checkpoint ผู้หญิงคนนี้มันตามผมมาติดๆเลยทุกคน โอ้ทำไงดีวะเนี่ย เราต้องไปให้ได้โอ้ย จุดสุดท้ายก็แพ้เนาะ จุดสุดท้ายก็แพ้ ตอนนี้ 10 นาทีนิดๆแล้วทุกคน โอ้ถือว่าภารกิจเราไม่สำเร็จว่ะ ไม่เป็นไร เราจะไปถึงให้ 50 checkpoint แล้วดูซิว่า เราจะใช้เวลากี่นาที เราไปเสียเวลาไกลสองด่านตรงนั้นแหละทุกคนเนี่ย เราดูผู้หญิงนี้ คุณผู้หญิงครับ มาสิ ผมรอคุณอยู่นะจ๊ะ คุณผู้หญิง ผมรอคุณอยู่นะเนี่ย มาหรือยังจ๊ะ โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปที่ 50 checkpoint เลยละกัน เพื่อดูว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ 49 โอ้ ตรงนี้ตก 48 เองเหรอ อ้าว ไม่ใช่ 49 checkpoint เหรอ ดูไงว่าเป็น 49 checkpoint วะเนี่ยผมเนี่ย ไปเข้าสู่ที่ 49 checkpoint แล้วตรงนี้ checkpoint ที่ 50 ง่ายอยู่จ้า 50 checkpoint เย้ ใช้เวลา 11 นาทีนะครับ โอ้ ถือว่าภารกิจเรา fail นะครับ ไม่สำเร็จสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ